วัสดีค่ะวัยรุ่นประเทศเชฟนะคะวันนี้จัดให้ลูกค้างวดเบาๆนะคะ เชฟปี สิบแปด ผ่อนเพียง สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะอ่ะวันนี้จัดมาให้เป็นสีขาวเดิมๆสายใช้งานเลยนะลูกค้านะกระจังหน้าหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะตาไฟใสๆมีไฟตัดหมอกนะคะ ลูกค้าคันนี้เครื่องเดิมโรงงานเลยนะ ห้องเครื่องนะคะน็อตซอกเดิมๆนะคะ แบตเตอรี่เก่าเราเปลี่ยนให้นะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบนะล้อเดิมโรงงานนะลูกค้านะสายใช้งานนะคะ เอาไปเลยนะคันนี้ ข้างในไม่เพียงแค่ เก้าหมื่น เท่านั้นนะคะ กุญแจรีโมทนะคะ มีหน้าจอนะคะ เกียร์ดูราแม็กหก speed เบาะผ้าลูกค้า body รถสวยๆนะคะ ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ มีกันชนท้ายให้ตาไฟมีให้นะคะ สภาพรถนะลูกค้านะเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ แม็กไลเนอร์อยู่นะจ๊ะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจอยากได้กระบะสายใช้งานนะคะ วันนี้จัดให้แล้ว เบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดด้านล่างทักมามาได้เลยค่ะ